อี้กันเองทีนี้ไม่ได้ไปแย่งกับพรรคอื่นนะ <laughs> แย่งกันเองทีนี้
กรรมาธิการ
กรรมาธิการเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
You are what you eat คุณกินอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ทุกวันเรารับสารเคมีเข้าสู่ร่างกาย ผ่านทางการทานอาหาร เครื่องดื่ม และอากาศที่เต็มไปด้วยฝุ่นควันพิษ ตับมีหน้าที่ขับสารพิษต่างๆ ออกจากร่างกาย หากตับเสื่อมโทรมประสิทธิภาพในการขับสารพิษจึงลดน้อยลง อาจทำให้สารพิษตกค้างในร่างกายได้ มีงานวิจัยว่าสารสกัดขมิ้นชันและตรีผลา สามารถล้างพิษในตับฟื้นฟูตับให้แข็งแรงทำให้สุขภาพตับดี สนใจเรื่องสารสกัดขมิ้นชันและสารสกัดตรีผลาโทร 02 105 4179
ททท.จัดทำโครงการ Soft Power Tourism Booster Shot พร้อมกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศไทยทั้ง 5 ภูมิภาค พร้อมสร้างรายได้ให้กับเศรษฐกิจท่องเที่ยว
ในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้นะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวเองเนี่ยก็ถือว่าเป็น ตัวจักรเครื่องกลหลักมากๆในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ดังนั้น 5 Soft Power เนี่ยก็ถือว่าเป็นอาวุธสำคัญที่ประเทศไทยจะใช้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตั้งเป้าหมายไว้ที่ 880,000 ล้านสำหรับตลาดท่องเที่ยวในประเทศเนี่ย